วัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยฮะน้องบูมฮะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตยืนด้วยนะวันนี้
โอเค
ดีเลยครับดีเลยครับไม่ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนนะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
สี่คนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้
ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันเนาะ
นี่
ปกติจะเป็นสีโพธิ์ดำ
ฮะ
ใช่
ใช่
แต่อีกคนหนึ่งคือไม่ใช่ไง
ฮะอ่าฮะ
ไม่เป็นไรลองลอง test ดูว่าพอไหวไหม
อ่
อุ้ย
อ่า
พี่กดดันแล้วนะพี่
า
กับเพลงที่ต้องบอกว่าคุณภาพมากๆ
ครับ
ครับ
ครับผม
เพลงที่โด่งดัง โอ้โห ยอดวิวตอนนี้ถล่มทลายเลยนะ
พูดไปพูดไป
นี่
เพลงยอดวิวถล่มทลายเลยเพราะว่า
โอ้โห พูด
live session ที่เราไปทำให้เขาไง
ใช่ คือเพลงของเราเวอร์ชันสีโพธิ์ดำเนี่ยไปบิวให้เพลงเขา
ดังขึ้น
อ่
ดัง
มา
ขอบคุณมาก
า
ขอบคุณมากแต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับ
โอเค ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
จัดไปครับ
พิเศษสำหรับที่นี่เท่านั้นครับและนี่คือเธอไม่ชอบฝนครับ
วัยรุ่นขอเสียงหนึ่งทีได้ไหมครับทุกคน
เย้ สุดยอด
ชื่อว่าเพลงนี้คุ้นหูแน่นอนนะครับร้องมาด้วยกันนะครับ
ฟ้ามันครึ้มทำฉันเริ่มคิดถึง วันที่ฉันเคยอยู่ข้างเธอกอดเธอไว้จนกว่าฝนซา
ฉันคงทำได้เพียงแค่ภาวนา ขอให้เมฆที่อยู่บนฟ้า คือแค่หายลอยผ่านไปไม่ให้เป็นฝน
ก็ไม่รู้ ว่าตรงนั้นที่ยืนข้างเธอ เขาจะทำแบบที่ฉันทำไหม
ในวันที่ฝนมันมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันยังจำได้เธอไม่เคยชอบวันที่ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมันด้วยกันแต่ฉันคนนี้ห่วงเธอได้หรือเปล่า
ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีเขาแทนที่เราตรงนี้ยังมีที่หากว่าฝนเหมือนเดิม เพราะว่าฝนมันมาเพราะความเหน็บหนาว ในทุกคราวที่มีฝนมาเธอคงมองหาสักคนข้างกาย ฉันเคยทำได้ทำให้ความเหงาคลาย ก่อนที่ดีนั้นกลับจางหาย
ขอดูมือทุกคนหน่อยครับผม
ค่อยๆสลายลอยผ่านไปมันดังกับฝนและไม่รู้ ว่าคนนั้นที่ยืนข้างเธอ เขาจะทำแบบที่ฉันทำไหม
ในวันที่ฝนลงมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันจำได้เธอไม่เคยชอบวันที่ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมันด้วยกันแต่ฉันคนนี้ยังห่วงเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีเขาแทนที่เราตรงนี้ยังมีที่ให้เราฝนเหมือนเดิม ที่ฝนลงมามีใครดูแลหรือเปล่า ฉันรู้ เธอเป็นยังไงอยากรู้ ในวันที่ฝนลงมามีใครดูแลหรือเปล่า ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมันด้วยกันแต่ฉันคนนี้ห่วงเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีเขาแทนที่เราตรงนี้ยังมีที่ให้เราฝนเหมือนเดิม
ขอเสียงให้กับโดม
ขอบคุณครับ
ครับผมเฮ้ย
ครับ
เดอะสตาร์ดาวสี่ดวงบนเวทีนี่
ดาวสี่ดวง
อันเป็นพิธีกรนะฮะ
อ่ะครับผม
จากจากรายการอะไรขออีกทีได้ยินกับหู
ขอท่าด้วยท่า
มือ
แบบอย่างนี้นะ
พักหลังเรียนแบบบ่อยนะเราพักหลัง
วงนี้ก็วูด้วยหน้าตามันน่าตีกอล์ฟเป็นเราอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวได้มีโอกาสได้ประสบพบเจอแบบระยะประชิดแน่นอน
มันดูเหมือนอุบัติเหตุไงไม่รู้อะ
ประสบพบเจอ
แฟนๆอาจจะได้เจอ
ได้เจอกัน
นี้
อ่า
เพราะว่าเขาจะมาแจกปฏิทินด้วย
ถูกต้องถูกต้องเฮ้ยปีนี้เฮ้ยเดอะโกลเด้นซองอะไรจะมา
โอ้โห ใช่
โปรโมทซะเลย
ซีซั่นเจ็ด กำลังจะมาตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายออดิชั่นแล้ว
อ่า
นะครับเขาบอกว่ายิ่งยิ่งปีลึกๆ ยิ่งปีมากเท่าไหร่ เด็กๆ ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ
นะครับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนยิ่งแบบมากประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้นครับ
อ๋อ
ก็
เข้มข้น
ผมเชื่อว่าแม่ๆของพ่อพ่อแม่ของเด็กๆหลายๆคนก็รออยู่ใช่ไหมครับรอดูรายการนี้นะครับ อีกไม่นานเกินรอประมาณมีนาคมได้ชมแน่นอน
ครับผม
นะครับซีซั่นเจ็ดครับ
พี่ตั้มมีอะไรติดตามกันบ้างช่วงนี้
ยังไม่มีเลยครับ
อ๋อเพลงเมื่อกี้ไง
มีซิงเกิลเมื่อเมื่อเมื่อร้องเมื่อสักครู่นี้
ซิงเกิลซิงเกิล
ซิงเกิลซิงเกิลครับ จะใช้ภาษาไทยหรืออังกฤษดีนะ ในการเตรียมอยู่
ครับผม
ใช้คำว่าเพลงใหม่ดีกว่าพี่เพลงใหม่ครับชื่อเพลงว่าชงเข้มเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้เลยครับผม
โอ้โห
ก็ทำเองทำกับคุณโดมเลยครับ
อ๋อ
โดมช่วยกันแต่ง
นายห้างก็เป็นนายห้าง
ใช่ในห้าง
ช่วยช่วย
ช่วยกันแต่ง
น้องๆช่วยกันครับ
อ๋อ
ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคนปีชงในปีนี้
อ๋อชงเข้มฉันนึกว่าเรื่องกับสุราเมรัยใช่
ทั้งคู่ทั้งคู่
จริงๆมันก็
ไม่เพราะว่าหน้าตั้มมันมา
มัน มันก็มีส่วนด้วย
อ๋อ
คือบางทีมันชงหนัก มันชงหนักไปเข้าวัดก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่บางทีมันก็ไม่ช่วย
อ่า
ทางมูมันไม่ช่วยแล้วไง
เออ
บางทีมันอยากระบายลงแก้วบ้างไง
หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
เออเอาลงแก้วเพื่อมันจะแบบ
ปีชงต้องชงแก้
ถูก
โทษนะโทษนะ ตั้งแต่ขึ้นเวทีมาไม่มีใครได้โปรโมทเพลงผลงานอะไรของตั้มเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ใช้สิทธิ์อะไรก่อน
ตั้มเต็ม ตั้มเต็มเต็มไงตั้มเต็มเต็มช่วงนี้
เต็มเต็มคนเดียวเลยนี่
ทำ
ผลงานละครรายการยังไม่เข้าเลย
ละครมีไหม
ผลงานเพลงล่าสุดครับ
เออเอาดิ
ระยะทำใจครับ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ล่าสุดไป
โอ้โห
พี่
ทำ
สี่ปีที่แล้ว
ทำใจ ทำใจนานมากเลย
เพลงเพลงที่พี่ร้องเมื่อกี้นะดูใหม่ไว้นะ
เราเล่นเราเล่นนี่เพิ่งจบไปไงครับ
อืม
เออเออเออ
มนต์รักแม่กลอง
เอ
โอ้ย
เออ
เรตติ้งสูงสุดเลยนะ
อ
อดีตอดีตสูงสุด
ณขนาดนั้น
ณขณะนั้น
ณขนาดนั้น
ตอนที่ออกอากาศ
ใช่ครับผม
ตอนที่ออกอะ
ละครเวทีไง
ไอ้
ต่อเลย
เออ
ละครเวทีเอาไปพูด
โอ้ย
Yeah.
เฮ้ยเยอะไปปะวะ
เรื่องเล่าเรื่อง
ลืมไม่ได้นะ
นี่คนเล่าคืนเฝ้า
เล่า
มันเยอะไป
ผีไง
ของเขาเยอะครับของเขาเยอะ
เรื่องเล่าคือเจ้าผีใช่ไหม
ฝากได้ไหมอ่ะซื้อบัตรแล้วอ่ะตอนนี้
เอาอยากฝากก็ฝากไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ
เออ ฝากละครเวทีครับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับเล่นด้วยนะครับบางคนเห็นโปสเตอร์แล้วงงไม่ใช่พี่ฟอร์ดสุขชัยนะตั้มวราวุธแต่ผมหยิกเหมือนเฉยๆแต่เล่นด้วยเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ค่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนที่น้องบูมจะน้ำลายบูดอ่า
อ้าวผมผมยืนเคี้ยวมานานแล้ว
เฮ้ย ตัวตัวนี้ตัวนี้ต้องฟังเขาตัวนี้ต้องฟังเขา
นี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่แค่เป็นนักร้องนะคะ
พี่พี่อย่าส่งใหญ่พี่เขินพี่ ครับครับ
เออเออ
บูม
ยังจะมี
ก็
ซีรีส์เออเออ
อ๋อโอเคครับ ครับ
ยืนบางอะไรสูงก็ตัวใหญ่
โอเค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 
โอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งตีนะครับ
เดี๋ยวไป
หยอกหยอกหยอก
ครับผมก็เอ่อฝากซีรีส์ของผมด้วยแล้วกันครับ ชื่อว่า เทสนะครับ เด็กเจนแซบฮะอ่า